ขอต้อนรับเข้าสู่ Win Win Channel กับ Monster Paradise ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด หลินฮวงโกรธ จอร์จคังเห็นว่าหลินฮวงกำลังจ้องมองมาที่เขาด้วยสายตาน่ากลัว และรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่วิ่งไล่ผ่านหลังเขาทันใดนั้นเขาก็วางแผนที่จะหนีในทันที สายตาเช่นนั้นหมายความว่ายังไง แกคิดว่าดีกว่าพวกเราเพียงเพราะแกเป็นผู้คุม ตระกูลจอร์จคือเจ้า แกไม่สามารถทำร้ายเขาได้ ชายร่างสูงผอมตะโกนใส่หลินฮวงเมื่อเขาถูกเมินเฉย หลินฮวงคิ้วขมวดเมื่อเขาได้ยินชายคนนั้นกล่าวถึงราชวงศ์ในโลกนี้ มีเพียงตระกูลที่สูงกว่าระดับทองเท่านั้นที่ได้รับสิทธิ์เป็นเจ้าโดยรัฐบาลกลาง ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมชายคนนี้ถึงถูก ถึงพูดกับจอร์จคังด้วยความอ่อนน้อม ขณะเดียวกันจอร์จคุงผู้ที่คิดแปลกๆเกี่ยวกับหลินฮวงก็เริ่มที่จะอิจฉาหลินฮวง อะไรทำให้เขาสมควรจะได้เป็นผู้คุมกัน อายุสิบห้า ไม่ถึงระดับเด็ก เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นเด็กยากจนที่ไม่มีเบื้องหลังที่ดี อะไรคือสิ่งที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเป็นผู้ควบคุม วันนี้ฉันแสดงให้แกเห็นว่าแกได้พลาดสิ่งใดไป จอร์จคังคิดกับตัวเขาเอง น้องชาย พวกเราไม่บังคับนายให้ทำในสิ่งที่นายไม่ต้องการ แต่ทัศนคติของนายมันแย่อย่างมาก เนื่องจากพี่น้องของฉันไม่ชอบนาย งั้นก็แล้วกันไปเถอะ จอร์จคังเป็นคนฉลาดขณะที่เขาสัมผัสได้ว่าหลินฮวงไม่ใช่คนที่เขาควรจะยุ่งด้วย ดังนั้นเขาจึงพยายามหลบหนี แม้ว่าเหตุผลนั้นจะทำให้เขาแย้งว่ามันไม่เกี่ยวข้อง อย่างน้อยมันก็ต้องทำหน้าเจื่อน นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เขาเรียนรู้จากตระกูล เด็กสิบห้าทั่วไปจะสะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่เขาเพิ่งกล่าวไป แต่หลินฮวงไม่ใช่เด็ก เขารู้ดีว่าชายคนนี้ได้พยายามที่จะหลบเลี่ยงความขัดแย้ง พวกมันเกิดการต่อสู้ขึ้นไม่สำคัญว่าฝ่ายใดชนะ มันจะเกิดผลเสีย อย่างไรก็ตาม มันถือเป็นข่าวไม่ดีสำหรับหลินฮวง เมื่อพวกเขามาเป็นกลุ่ม แม้ว่าพวกเขาจะกล้าหาญ เขาก็ไม่ต้องการที่จะรุกรานชนชั้นสูงอย่างไร้เหตุผล ชายร่างสูงและคนที่มีทักษะไม่เข้าใจว่าจอร์จคังหมายถึงสิ่งใด พวกมันต่างคิดว่าเขาไม่ต้องการที่จะสู้กับหลินฮวงด้วยตัวเขาเอง และเขาต้องการให้คนอื่นลงมือแทน เขาเต็มใจที่จะทำทุกสิ่งให้นายน้อยแห่งตระกูลจ้าว ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นเช่นไร ตราบเท่าที่เขาสามารถสร้างสายสัมพันธ์อันดีกับชนชั้นสูงได้ เขาอาจจะมีสิทธิ์ร้องของานได้เสมอ ทั้งสี่คนล้วนคิดเช่นเดียวกัน จอร์จคังได้กล่าวถอยหลังไปก้าวถอยหลังไปขณะที่ทั้งสี่คนได้มองหน้ากัน สามคนได้พุ่งเข้าใส่มอนสเตอร์ทรายขณะที่ชายร่างสูงผอมได้เข้าใส่โจมตีเข้าใส่หลินฮวง วิธีที่ง่ายที่สุดในการฆ่าผู้ควบคุมคือการชิงฆ่าเขาก่อนที่จะได้เรียกมอนสเตอร์ออกมา ตอนนี้หลินฮวงได้อัญเชิญมอนสเตอร์ของเขาออกมาแล้ว พวกเขาจึงคิดจะจับมอนสเตอร์และฆ่าหลินฮวงให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลินฮวงยังไม่ได้เป็นระดับเหล็ก ดังนั้นเขาจึงมิอาจมองเห็นความสามารถของพวกเขาได้ อย่างไรก็ตาม เมื่อชายร่างสูงที่พุ่งเข้ามา นั่นหมายความว่าความสามารถของเขาควรจะเก่งที่สุด มันอาจจะเป็นระดับเหล็กขั้นสาม หลินฮวงไม่ลังเลขณะที่เขาก้าวหลบอย่างรวดเร็ว เขาได้ถือเกรย์อีเกิลสิบเจ็ดไว้ในมือ และใส่กระสุนเจาะเกราะที่เหลืออีกห้านัด เมื่อมองไปยังปืนในมือของหลินฮวง ชายร่างสูงก็ได้ยิ้มกว้าง เกรย์อีเกิลสิบเจ็ด อาวุธนี้ไม่ถือเป็นอาวุธระดับเหล็ก มันสามารถคุกคามคนที่อยู่ในระดับเหล็กขั้นหนึ่งหรือสองได้ แต่ฉัน สวยเจียง คือระดับเหล็กขั้นสาม ปืนขยะเช่นนั้นไม่สามารถทำอะไรฉันได้ เมื่อเห็นว่าชายร่างสูงได้เดินเข้ามาในใกล้โดยไม่กลัว หลินฮวงก็เล็งไปที่หน้าอกและลั่นไก ปั้ง เสียงปืนมันทำให้ทุกคนกลัว ขออภัยด้วยครับเจ็บคอ ร่างสูงพยายามจะหลบการยิงแต่มันช้าไปกระสุนได้พุ่งเข้าใส่ไหล่ขวาของเขา รูขนาดเท่ากำปั้นได้สลักลงบนไหล่ขวาของเขา มันเผยให้เห็นถึงกระดูกข้างใน ชายร่างสูงกดฝ่ามือเขาไปที่แผลเพื่อห้ามเลือด เขาจ้องมองหลินฮวง และเทยาลงบนแผล หลินฮวงมองไปที่เขาจากไกลๆ เขาไม่ได้โจมตีต่อ โดยไม่มีการช่วยเหลือของไป และไทแลนด์มันยากสำหรับเขาที่จะฆ่าชายร่างสูง ความสามารถของชายร่างสูงมันทรงพลังกว่าแวมไพร์อ่อนแอที่เขาฆ่าก่อนหน้า จิตใจของเขาถูกควบคุมโดยความหิว ยิ่งไปกว่านั้น หลินฮวงยังเหลือกระสุนเพียงสี่นัดเท่านั้น พวกมันถูกใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น และเขาไม่ต้องการจะเสียกระสุนไป มันเป็นเพียงการต่อสู้เล็กๆระหว่างพวกเขา พวกเขายังไม่ถึงจุดที่ต้องฆ่าแกล้งกัน เมื่อเห็นการโจมตีของการโจมตีของหลินฮวง จอร์จคังก็ได้เปลี่ยนท่าทาง เขาคิดว่าลางสังหรณ์ของเขานั้นถูกต้อง ชายคนนี้อันตราย เขาเห็นได้ชัดเจนว่าหลินฮวงนั้นยังมีความเมตตา หากเขาเล็งปืนไปที่หัวของชายร่างสูงนั้น เขาจะตายทันที เมื่อเขาให้ความสำคัญกับหลินฮวง เขาก็ได้ยินเสียงร้องครวญครางใกล้ๆ ชายสามคนที่พยายามโจมตีไทแลนด์ล้วนถูกโขกโดยมัน ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ หลังจากที่จัดการกับทั้งสาม ไทแลนด์ก็วิ่งมาหาหลินฮวง และพยายามจะคว้าตัวไอ้ชายร่างผอม ชายร่างผอมได้เห็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นก็ตกอยู่ในความหวาดกลัว ขณะที่เขาพยายามหลบหนีด้วยไหล่อันบาดเจ็บ เมื่อเขาวิ่งเขาก็กรีดร้องขอความช่วยเหลือ จอร์จช่วยฉันด้วย จอร์จคังหดหู่อยู่อยู่ในกระดองแม้ว่าเขาจะไม่ต้องการมีส่วนร่วม แต่เขาก็อาจเขาเขาก็ไม่อาจปล่อยให้ชายร่างผอมตายได้ หากชายร่างผอมตายเขาก็อยู่เพียงลำพัง และใครจะรู้ว่าหลินฮวงจะฆ่าเขาด้วยหรือไม่ เขาใช้มือขวางเขาและโบกไปในอากาศทันใดนั้น แหวนสีดำบนนิ้วกลางก็เป็นโล่ขนาดใหญ่ตรงหน้า ปั้ง กรงเล็บยักษ์ของไทแลนด์ได้ฟาดลงบนโล่ยักษ์ และก่อให้เกิดรอยแตกร้าวกับใยแมงมุมบนโล่ จอร์จคังตกใจ เขาไม่คิดมาก่อนว่ามอนสเตอร์ทรายจะสร้างรอยแผลรอยแตกร้าวให้กับอุปกรณ์ระดับเหล็กของเขาได้ เขาไม่รู้ว่าความแข็งแกร่งของมอนสเตอร์ทรายมันใกล้เคียงกับมอนสเตอร์ระดับทองแดง จอร์จคังจึงร้องออกมาในทันที น้องชายหลินฮวง โปรดหยุดความรุนแรง เราสามารถพูดคุยกันได้ ไทแลนหลินฮวงได้สั่งให้ไทแลนหยุดการโจมตี ไทแลนได้วิ่งเข้ามาหาในระยะ จากนั้นเขาก็หยุดและหันมามองหลินฮวงด้วยความสับสน หยุดก่อน หลังจากที่หลินฮวงออกคำสั่ง เขาก็หันไปมองจอร์จคังและชายร่างผอม ฉันต้องการคำอธิบายที่ดี ทั้งคู่รู้สึกโล่งใจในเมื่อเห็นหลินฮวงสั่งให้ไทแลนหยุด จอร์จคังกล่าวเสียงดังกับหลินฮวง จากที่ไกล น้องชายหลินฮวง มันคือความผิดของเรา พวกเราไม่ควรจะสร้างปัญหาให้กับน้องชาย พวกเราอยากจะขอโทษ จอร์จ เด็กนี่ไม่กล้าจะฆ่าเรา การฆ่าคือสิ่งต้องห้ามในการประเมิน หากเราตายในการประเมินไม่เพียงแต่มันจะสูญเสียสิทธิ์ มันยังถูกสมาคมนักล่าขึ้นบัญชีดำ และมันจะมิมีวันได้เป็นนักล่า นายคือหนึ่งในชนชั้นสูง หากนายตายในการประเมิน สมาคมนักล่าจะตรวจสอบเรื่องนี้ การฆ่าชนชั้นสูงถือเป็นเรื่องร้ายแรงอย่างยิ่งต่อรัฐบาลกลาง <coughs> หุบปาก จอร์จคังหยุด ชายร่างสูงจากคำพูด เขาไม่สามารถเชื่อได้ว่าชายร่างสูงจะยังคงเลือกต่อสู้กับหลินฮวง น้องชายหลิน อาวุธทั้งหมดของฉันที่เหนือกว่าระดับเหล็กล้วนถูกริบไป สิ่งมีค่าที่สุดฉันคือเกราะดำอันนี้ จอร์จคังได้ถอดแหวนสีดำบนนิ้วข้างซ้ายและโยนมันลงบนพื้นตรงหน้าไทแลนด์ โปรดรับมันไปด้วยแทนคำขอโทษ ฉันหวังว่าพวกเราจะลืมเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ และเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน หลินฮวงนิ่งเงียบชั่วขณะ และตอบ ฉันยอมรับคำขอโทษ นายสามารถพาสามคนนี้ไปได้ แต่เขาต้องอยู่ที่นี่ หลินฮวงชี้ไปที่ชายร่างสูงด้านหลังจอร์จคัง จบลงไปนะครับกับ Monster Paradise ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ขอบคุณครับ